ท่านอาจารย์มั่นท่านว่า ใจ มีภาษาเดียว เหมือนกันหมด ไม่ว่าเป็น ชาติใดภาษาใด เพียงความรู้คือใจนี้ ฉะนั้น ท่านเรียกว่าเป็นภาษาเดียว ความนึกออกมานี่เข้าใจ แต่เวลาใช้ออกมาทางคำพูดต้องแยกเป็นภาษานั้นภาษานี้ไม่ค่อยเข้าใจกัน ความรู้สึกภายในจิตใจมันเหมือนเหมือนกัน ธรรม กับใจจึงเข้ากันได้สนิท เพราะธรรมก็ไม่ได้เป็นภาษาของอะไร ธรรมก็คือภาษาของใจ ธรรมอยู่กับใจ ความสุข ความทุกข์อยู่กับใจ การทำให้สุขหรือให้ทุกข์เกิดขึ้น ก็ใจเป็นผู้คิดขึ้นมา ผลที่ปรากฏขึ้น เป็นสุขเป็นทุกข์ใจเป็นผู้รับรู้ เป็นผู้รับภาระ ในผลของตนที่คิดขึ้นมา ใจกับธรรมจึงเข้ากันได้สนิท ไม่ว่าจะเป็นชาติใดภาษาใดก็ตามเรื่องธรรมกับ นั้นเข้ากันได้โดยกันทั้งนั้น เพราะใจ กับธรรมเป็นของคู่ควรกันอยู่แล้ว ใจนี้คือแก่น หรือแก่นของ สกลกายเรา เป็นแก่นอันหนึ่งซึ่งเป็นของแข็งนี้เป็นของเป็นสาระ สำคัญที่มีอยู่ในร่างกายของเรานี้ได้แก่ใจนี้เป็นหลักใหญ่ อาการที่เกิดขึ้นจากใจ เช่นความคิดความปรุงก็เกิดแล้วดับเกิดแล้วดับก็หมายถึงความกระเพื่อมของใจ กระเพื่อมขึ้นมาก็ปรุง ความหมายเกี่ยวกับ การคาดการอะไรนั่นหมายถึงสัญญา ยาวไปก็เป็นสัญญาสั้นก็เป็นสังขารคือปรุงแพ็บ นั่นเป็นสังขารสัญญาคือความหมาย มีความ ความหมายความจำ วิญญาณหมายถึงการรับรู้ในขณะที่สิ่งภายนอกเข้ามาสัมผัส เช่นตากับหู สัมผัสกันเกิดความรู้ขึ้นมาเป็นต้น เหล่านี้มีการเกิดการดับอยู่ประจำตัวของเขาเองท่านจึงเรียกว่าขันธ์ แต่ละ แต่ละหมวดแต่ละกอง รวมแล้วเรียกว่าขันธ์ แปลว่ากองหรือแปลว่าหมวด มีการเกิดการดับ อยู่อย่างนั้นเป็นประจำแม้พระขีณาสพท่านก็มีอาการเหล่านี้เช่นเดียวกันกับ สามัญชนทั่วๆไป เป็นแต่เพียงว่าขันธ์ของท่านเป็นขันธ์ล้วนๆไม่มีกิเลสเป็นเครื่องบังคับบัญชาหรือใช้ให้ทำนั้นปรุงนี้คิดนั้น เป็น ขันธ์ที่คิดโดยธรรมชาติของมันเอง เรียกว่าเป็นอิสระของขันธ์โดยไม่มีอะไรมาบังคับให้คิดนั้นให้ ปรุงอย่างนี้เหมือนอย่างจิตสามัญชนทั่วๆไป หรือเหมือนอย่างขันธ์สามัญชนทั่วๆไป ถ้าเราจะเทียบแล้วก็ขันธ์ของสามัญชนทั่วทั่วไปก็เหมือนนักโทษ ที่ถูก บังคับบัญชา อยู่ตลอดเวลา ความคิดความปรุงความสำคัญมั่นหมายต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วตั้งแต่มีผู้บังคับบัญชาออกมา ให้คิดอย่างนั้นให้ปรุงอย่างนี้ให้สำคัญสำคัญมั่นหมายนั้นอย่างนั้นอย่างนี้ เรื่องของกิเลสเป็นนายหัวหน้า บังคับบัญชา ขันธ์เหล่านี้ให้แสดงตัวขึ้นมา ส่วนพระขีณาสพคือพระอรหันต์ท่านท่านไม่มี ปรุงก็ปรุงธรรมดา พอปรุงแล้วก็ดับไปธรรมดาไม่มีเชื้อต่อ ไม่ยืดเยื้อไม่กดถ่วงจิตใจ เพราะไม่มีอะไรบังคับ เหมือนดังขันธ์ที่มีกิเลสปกครอง หรือมีกิเลสเป็นหัวหน้า นี่ผิดกันที่ตรงนี้แต่ความปรุงนั้นน่ะเหมือนเหมือนกัน ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นอนิจจังคือความไม่เที่ยงความแปรสภาพของแต่ละขันธ์ละขันธ์มีประจำตนด้วยกันนับแต่รูปขันธ์ คือกายของเราเวทนาขันธ์ได้แก่ความสุขความทุกข์ความเฉยเฉย นี่ก็เกิดดับเกิดดับ สัญญาสังขารวิญญาณมีเกิดมีดับประจำตน อยู่ตลอดไปส่วนความรู้จริงๆที่เป็นรากฐานแห่ง แห่งความรู้ที่เกิดดับเกิดดับนี้นั้น ไม่ดับ เราจะพูดว่าจิตนี้ดับไม่ได้ เราจะพูดว่าจิตนี้เกิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นจิตที่บริสุทธิ์แล้วจึงหมดปัญหาในเรื่องเกิดเรื่องตาย ที่เกี่ยวกับเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ไปถือกำเนิดเกิดที่นั่นที่นี่แสดงตัวอันเป็นอันหยาบออกมาเช่นเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นต้นอย่างนั้นจึงไม่มีสำหรับจิต ดวงที่บริสุทธิ์แล้ว แต่ถ้าไม่บริสุทธิ์ก็ผู้นี้แหละไปแสดงเช่นนั้นไม่ใช่อะไร คือจิตดวงที่ไม่ตายนี่แหละ อันนี้ไม่ไม่ตาย อ๋อเสียง เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงสอน โลกเฉพาะอย่างยิ่งคือโลกมนุษย์เรา ผู้ที่รู้ดีรู้ชั่วรู้บาปรู้บุญคุณโทษต่างๆและรู้วิธีการ ที่จะแก้ไขดัดแปลงหรือส่งเสริมได้ เข้าใจในภาษาของธรรมที่ท่านแสดง ท่านจึงได้ประกาศสอน โลกมนุษย์เป็นสำคัญกว่าโลกอื่นๆ เพื่อจะได้ พยายามดัดแปลงหรือแก้ไขสิ่งที่เห็นว่าไม่เกิดประโยชน์ และเป็นโทษอีกด้วย ออกจากจิตใจกายวาจา และสอนให้พยายามบำรุงส่งเสริม ความดี ที่พอมีอยู่บ้างแล้วหรือมีอยู่แล้ว และที่ยังไม่มี ให้มีให้เกิดขึ้นสิ่งที่มีแล้วบำรุงรักษาให้เจริญเพื่อเป็น เครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจให้มีความชุ่มเย็นมีความสงบสุข มีหลักมีเกณฑ์ด้วย คุณธรรม คือความดีอันนี้ หากได้เคลื่อนย้ายจากธาตุจากขันธ์อันเป็นปัจจุบันนี้ไปสู่สถานที่ใดภพใดชาติใดก็ตาม จิตที่มีความดีเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงอยู่เสมอย่อมเป็นจิตที่ดี ไปก็ไปดี แม้จะเกิดก็เกิดดีอยู่ก็อยู่ดีมีความสุข เรื่อยๆไป อย่างนั้น จนกว่าว่าจิตนี้ จะมีกำลังสามารถคืออำนาจวาสนาบุญญาภิสมภารที่สร้างมาโดยลำดับลำดา นับตั้งแต่อดีตมาโดยลำดับจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็ต่อเนื่องกันไปเป็นลำดับเช่นเมื่อวานนี้เป็นอดีต สำหรับวันนี้วันนี้เป็นอดีตสำหรับวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันที่เราได้สร้างความดีมาด้วยกันทั้งนั้นและหนุนกันไปเป็นลำดับลำดับ จนกระทั่งจิตมีกำลัง กล้าสามารถเพราะอำนาจแห่งความดีนี้เป็นเครื่องสนับสนุนแล้วผ่านพ้นไปได้ คำว่าสมมุติใดๆคือการเกิดการตายดังที่เป็นมา และจะไปเกิดในภพที่ละเอียดขนาดไหนก็ตามซึ่งเป็นเรื่องของสมมุติแฝงอยู่นั้น จึงไม่มี ผ่านไปหมดโดยประการทั้งปวง นี่ได้แก่จิตพระอรหันต์ท่าน จิตพระพุทธเจ้า พูดถึงเรื่องนี้ก็ยังมีเรื่อง พระวังคีสะ พระวังคีสะท่านเก่งมากตั้งแต่ท่านเป็นฆราวาส ใครตายก็ตาม เป็นอะไรจะว่าเป็นหมอดูหรือเป็นอะไรก็ ก็พูดไม่ถนัด คงเก่งทางไสยศาสตร์นั่นแหละ พอภาษาปัจจุบันนี้ ใครตายนี่ เขาเอามาให้เคาะ กะโหลกศีรษะป๊อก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  กำหนดดู ทราบมานี่ไปเกิดที่นั่นอันนั้นไปเกิดที่นั่นเช่นไปเกิดเป็นสัตว์นรกก็บอก ไปเกิดในนรกก็ก็บอกไปสวรรค์ก็บอก ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเป็นเปรตเป็นผีอะไรบอกหมดไม่มีอัดมีอั้นบอกได้ทั้งนั้นขอให้ได้เคาะกะโหลกศีรษะของคนผู้ตายนั้นก็แล้วกัน อันนี้ก็ พอไปถึงพระพุทธเจ้า ท่านก็เอา ศีรษะพระอรหันต์มาให้เคาะ เอาลองเคาะที่นี่ไปเกิดที่ไหนเคาะแล้วก็ฟัง เงียบ เคาะแล้วฟังเงียบคิดแล้วเงียบกำหนดอะไรเงียบ ไม่ปรากฏ ว่า เจ้าของของกะโหลกศีรษะนี้ไปเกิดที่ไหน จนกรอบ พูดอย่างตรงไปตรงมาว่าไม่ทราบที่เกิด อันนี้ว่างั้น ทีแรก พระวังคีสานี่ว่าตัวเก่งเฉลียวฉลาด จะไปแข่งกับพระพุทธเจ้านั่นแหละพูดง่ายๆแต่เวลาไปถึงพระพุทธเจ้าแล้ว พระองค์เอา กะโหลก ศีรษะพระอรหันต์มาให้เคาะอันสิมาติดตรงนี้ ทีนี้ก็อยากจะเรียนต่อ ถ้าเรียนได้แล้วก็จะวิเศษวิโสมากถ้ารู้นี้แล้วให้เรียนสำนักพระพุทธเจ้านั่นแหละที่นี่ ก็สอนวิธีให้สอนวิชาให้ ให้เคาะกะโหลกนี้ได้ให้เข้าใจนะสอนวิชาวิชาธรรมนี่ปฏิบัติไปปฏิบัติไปเลยพระวังคีสาเลยสำเร็จอรหันต์ขึ้นมา เลยไม่สนใจจะไปเคาะ ศีรษะใครนอกจากเคาะศีรษะเจ้าของรู้อย่างชัดเจนแล้วหมดปัญหาไปเลยนี่เรียกว่าเคาะศีรษะ ที่ถูกต้อง นี่เรายกถึงเรื่องยกเรื่องจิตที่ไม่เกิดขึ้นมา กะโหลกศีรษะของท่านผู้บริสุทธิ์แล้วมาเคาะก็ไม่รู้เรื่องจะเกิดที่ไหนทั้งที่พระวังคีสะแต่ก่อนเก่งมาก นี่เป็นอย่างนี้ จิตที่บริสุทธิ์แล้วหาที่เกิดไม่ได้ เช่นพระ โคติกะก็เหมือนกัน อันนี้ก็น่าเป็นคติอยู่ไม่น้อย ท่านไปบำเพ็ญสมณธรรมเจริญ แล้วขึ้นไปโดยลำดับลำดับแล้วเสื่อมลงเจริญแล้วเสื่อมลง ฟังว่าหกหน หนที่เจ็ดนี้ มีดโกนมาเชือดคอตัวเองเลยแล้วอกเสียใจ แต่ท่านก็เป็นพระอรหันต์ในวาระสุดท้ายอันนี้เราย่อเลย อันนี้พวกพญามารก็ มาตามค้นหาวิญญาณของท่าน ถ้าพูดภาษาของเราก็เรียกว่าตลบเมฆเลยการขุดการค้น ไม่เจอ พระพุทธเจ้าท่านรับสั่งมาว่าการที่จะค้นหาวิญญาณของพระโคธิกะที่เป็นบุตรของเราซึ่งเป็นผู้สำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วโดยประการทั้งปวงนั้น จะ ขุดจะค้นจะพิจารณาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ คือว่ามันหมดวิสัยของสมมุติแล้วจะเจอยังไงมันเลยวิสัยของมนุษย์ที่จะค้นให้เจอ นี่ท่านเรียกว่า เป็นสิ่งที่สุดวิสัยสำหรับคนมีกิเลสที่จะไปทราบจิตของพระอรหันต์ท่านนั้น ในวงสมมุติทั้งหมด ไม่มีผู้ใดจะสามารถตามวิถีจิตของพระอรหันต์ท่านได้ เพราะท่านนอกสมมุติไปแล้ว เนี่ยจะเป็นจิตเหมือนกันก็ตาม เราพิจารณาดูสิ จิตของเราที่กำลังล้มลุกคลุกคลานอยู่เวลานี้ก็ตาม เมื่อได้ถูกชำระเข้าไปโดยสม่ำเสมอไม่หยุดไม่ถอยไม่ละ ความเพียรแล้วจะค่อยละเอียดไปละเอียดไป ละเอียดถึงที่สุด ความละเอียดก็หมดไปเพราะความละเอียดนั้นก็เป็นสมมุติ เหลือแต่ธรรมชาติทองทั้งแท่ง หรือธรรมทั้งดวง ที่เรียกว่าจิตบริสุทธิ์ แล้วก็หมดปัญหาอีกเช่นเดียวกัน ก็เป็นกลายเป็นจิตประเสริฐเช่นเดียวกับจิตของท่านผู้พ้นไปแล้วนั้น เพราะจิตนี้มันเหมือนเหมือนกันหมดไม่นิยมว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายอันนี้เป็น เพศหรือเป็นส่วนสมมติอันหนึ่งต่างหาก ส่วนจิตนั้นไม่ไม่ได้นิยมว่าเป็นหญิงเป็นชาย ความสามารถในอาจธรรมจึงมีได้ทั้งหญิงทั้งชายและคำ ที่จะสามารถให้บรรลุธรรมขั้นต่างๆได้จนกระทั่งถึงวิมุตติหลุดพ้นไปได้ก็เป็นไปได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย ไม่มีการ ไม่มีกฎเกณฑ์จะบังคับกันได้ ขอแต่ความสามารถอำนาจวาสนาของตน พอแล้วเป็น อันว่าผ่านไปได้ด้วยกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเราจึงควร พยายาม อบรมจิตใจของเรา อย่างน้อยก็ให้มีความสงบเย็น จะด้วยธรรมบทใดก็ตาม ซึ่งเป็นธรรมที่จะกล่อมให้จิตมีความสงบ และปรากฏเป็นความร่มเย็นเป็นสุขขึ้นมาภายในจิตใจพึงนำธรรมบทนั้นมาเป็นเครื่องกำกับ มาเป็นเครื่องพึ่งพิงเป็นเครื่องยึดของจิตเช่นอานาปานสติ ซึ่งเป็นกรรมฐานสำคัญบทหนึ่งในวงปฏิบัติ ทั้งหลายรู้สึกอานาปานสติจะเป็นธรรมที่ ถูกกับจริตนิสัยของคนเป็นจำนวนมากกว่าธรรมบทอื่นๆนำเข้ามาประพฤติปฏิบัติ ภายในจิตใจของเรา ให้ได้รับความสงบเย็น เมื่อใจเริ่มสงบ เราก็จะเริ่มเห็นสาระ ของใจ หรือเราจะเริ่มเห็นใจว่าเป็นอะไรเป็นอย่างไร ใจอันแท้จริงนั้นคืออะไรเป็นอะไรเป็นอย่างไร ก็คือความที่รวมกระแสของตัวเองเข้ามาสู่จุดเดียวเป็นความรู้ล้วนๆอยู่ภายในตัว นั่นแหละท่านเรียกว่าจิต ความรวมตัวเข้ามาของจิตนี้ รวมเข้ามาตามขั้นตามความสามารถตามความละเอียดของจิตตามขั้นภูมิของจิตที่มีความละเอียดเป็นลำดับ ถ้าจิตยังหยาบรวมตัวเข้ามา ก็จะสามารถทราบได้เหมือนกันว่าว่านี้คือจิต และละเอียดเข้าไปความทราบว่าจิตนี้เราก็ทราบแล้วแต่ทราบว่าความละเอียดลงไปอีกว่าจิตนี้ละเอียด จิตนี้ผ่องใส จิตนี้สงบยิ่งจิตนี้เป็นของอัศจรรย์ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยลำดับลำดับลำดับ นี่จิตดวงเดียวนี่นะ การชำระ การอบรมเพื่อความสงบ การพิจารณาค้นคว้าแก้ไขสิ่งที่ขัดข้องภายในจิตใจด้วยปัญญา ซึ่งเป็นวิธีที่จะทำจิตให้ก้าวหน้าหรือจะทำให้ถึงความจริงของจิตอันแท้จริงได้ โดยลำดับลำดับด้วยการทำดังที่กล่าวมานี้ ใครจะหยาบขนาดไหนก็หยาบเถอะถ้าลงความเพียรได้พยายามสืบต่อกันอยู่เสมอด้วยความ อุตสาห์พยายามของเราแล้ว ความหยาบนั้นจะ มันจะค่อยหมดไปหมดไปความละเอียดจะค่อยปรากฏขึ้นมาเพราะการกระทำเพราะการบำเพ็ญของเรา จนกระทั่งถึงสามารถผ่านพ้นไปได้เช่นเดียวกันหมดไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย ในขณะที่เรายังไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้เราก็ไม่ต้องเดือดร้อนภายในจิตใจ ขอให้ทำใจของเราได้ให้ให้ให้มีหลักมีเกณฑ์เป็นที่ยึดเป็นที่พึ่งตนเองได้ ส่วนสกลกายนี้เราก็พึ่งเข้ามาแล้วตั้งแต่วันเกิด ทราบด้วยได้ด้วยกัน พาอยู่พานอนพาขับพาถ่ายพาทำการทำงานทำมาหาเลี้ยงชีพ ทั้งใช้เขาทั้งเขาใช้เราทั้งเขาบังคับเราทั้งเราบังคับเขามันอยู่ด้วยกันนั่นแหละ บังคับเขาให้ทำงานแล้วเขาก็บังคับเราทุกข์เนี่ย ว่าไงแล้วเจ็บนั้นปวดนี่ก็ต้องไปหาอยู่หายาของเขานั่นแหละ เป็นคนเจ็บแล้วเขาเป็นผู้หาอยู่หายา เงินทองเขาของกับเขาหามา เลยเลยหมุนกันไปหมุนกันมาอย่างนี้ นี่ เลยไม่ทราบว่าใครเป็นใหญ่กว่าใครธาตุขันธ์กับเรามัน เราบังคับเขาได้ชั่วกาลแล้วเขาก็บังคับเราได้ตลอด การเจ็บไข้ได้ป่วยการหิวการกระหายการอยากหลับอยากนอนล้วนแล้วตั้งแต่เป็นเรื่องกองทุกข์ซึ่งบังคับเราเท่านั้น นี่เขาบังคับเราอยู่ทุกด้านแต่เราบังคับเขาได้เพียงเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นในการที่ควรอย่างนี้ที่เราจะบังคับให้พาเขาภาวนาเอ้าทำลงไป เมื่อธาตุขันธ์ยังปกติอยู่ ควรจะหนักเบามากน้อยเพียงไรเราก็ทำลงไป แต่ธาตุขันธ์ไม่ปกติธาตุขันธ์เจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ต้องรู้ความหนักความเบาของธาตุขันธ์ เรื่องใจให้เป็นความเพียรอยู่ภายในตนเองเป็นสิ่งสำคัญมาก เราก็ย่นเข้ามาในจุดนี้อาศัยเข้ามามากแล้วเวลานี้มันชำรุดทรุดโทรมก็ให้ทราบว่ามันชำรุด